การค้นพบต่อไปของเราเกิดขึ้นเพื่อช่วยเหลือสงครามโลกครั้งที่สองอย่างแท้จริง มันช่วยให้ทหารที่มียาสามารถต่อสู้กับโรคท้องร่วงได้ขณะทำการรบในแปซิฟิกใต้ ในที่สุดมันนำไปสู่การปฏิวัติการใช้สารเคมีเพื่อรักษาโรคติดเชื้อด้วยแบคทีเรีย นักวิทยาศาสตร์ที่ทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นก็คือนักพยาธิวิทยาเกอร์ฮาร์ด โดมาร์ก ปี 1932 โดมาร์กศึกษาการนำสารเคมีย้อมผ้าบางอย่างมาใช้ในด้านการแพทย์ ด้วยการทำงานกับสารเคมีย้อมผ้าสังเคราะห์ตัวใหม่ที่ชื่อว่าพลอนโทซิล จากนั้นโดมาร์กก็ฉีดมันเข้าไปในตัวหนูทดลองที่มีแบคทีเรียสเตรปโตคอคไคอยู่ในตัวเอง ตัวยานั้นก็ติดกับแบคทีเรียทันทีเหมือนที่โดมาร์กคาดเอาไว้แต่แบคทีเรียยังรอดชีวิต ดูเหมือนว่าสารนั้นจะยังไม่แรงพอ แต่แล้วกลับมีสิ่งที่น่าแปลกใจเกิดขึ้นขณะที่สารเคมีไม่ได้ทำให้แบคทีเรียตายแต่มันกลับยับยั้งการเจริญเติบโตได้การแพร่ระบาดของโรคได้หยุดชะงักลงและหนูก็รอดชีวิต แต่ยังไม่แน่ชัดว่าโดมาร์กนำพลอนโทซิลมาใช้กับมนุษย์ครั้งแรกเมื่อใด แต่ยาตัวใหม่นี้กลับโด่งดังขึ้นเมื่อมันช่วยชีวิตของเด็กที่ป่วยด้วยสเตรปโตคอคไคอย่างร้ายแรงและผู้ป่วยคนนั้นก็คือแฟรงคลิน ดี โรสเวลล์ จูเนียร์ บุตรชายของประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา จากนาทีนั้นการค้นพบของโดมาร์กก็กลายเป็นเรื่องโด่งดังขึ้นมาทันที เพราะพลโทซิลมีสิ่งที่เรียกกันว่าโครงสร้างโมเลกุลของซัลฟามิลิไนด์ มันจึงได้ชื่อว่ายาซัลฟาเป็นยาตัวแรกในกลุ่มนี้ สารเคมีสังเคราะห์สามารถจะรักษาและป้องกันการติดเชื้อจากแบคทีเรียได้ โดมาร์กได้เปิดประตูสู่วิธีการใหม่ในการปฏิวัติการรักษาโรคโดยสิ้นเชิง การบำบัดรักษาด้วยสารเคมี เป็นการค้นพบที่จะช่วยปกป้องชีวิตผู้ป่วยได้หลายหมื่นราย